แต่คนอย่างฉันก็อยู่ยังไง สูญเสียเธอไปไร้เธอผู้ ฉันไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร แต่คนอย่างฉันต้องอยู่กันไป เสีย
ขอบคุณ
คนอย่างฉัน
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ดูไปแล้วก็มีอยู่หลายๆรุ่นนะฮะที่ เกิดในยามที่พร้อมๆกับยืนยันเกิดขึ้นมานะครับหลายๆรุ่นก็เกิดในยามที่พร้อมๆกับเพลงเหตุผลเกิดขึ้นมานะฮะหลายๆคนก็เกิดไม่ค่อยทันนะครับเพลงวายร้ายกับเพลงสวยจริง ก็เลยมาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่พี่เอกก็มาทำอะไรนะเวิร์กช็อป
ครับไม่ได้มาทำอะไร
อ๋อแต่ดูป้ายแล้วเหมือนมาอะไรเด็กเพื่อน
พี่เอกเป็นอะไรสักอย่าง
เอามาอะไรให้กับพี่เอก
จูมันเองเหรอ
เอา ก่อนจะสนุกสนานกันต่อนะครับมาชนแก้วกันสักทีใครมีแก้วยกแก้วขึ้นมาชนกันหน่อยเร็ว เอาเฮ้
ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้น้องๆ ที่คล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับได้เกิดอะไรใหม่ๆขึ้นนะแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะครับ
ก็ตามน้องเขาไม่พอหรอกเราตกกระจาย
ก็ เดี๋ยวน้องจะเป่าเค้กแล้ว ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องจะเป่านะฮะสมสว่างนี้ตลอดไปนะครับ
โคตรเป็นเทียนเลยแค่เล่น Happy Birthday ให้
โอ้ยเห็นหน้าเป่าแล้วอยากเป็นเทียน
ค่ะ
เทียนก็มีตั้งหลายเล่มพี่มีเล่มเดียว
อ้าวพี่ก็มีหลายคน
มันมีเล่มเลยมันมีเล่มใหญ่
เอามาสนุกสนาน
เดี๋ยวดิเกิดชาติหน้าขอเป็นเทียน
แต่พอนี้นะ เอาว่า
โอ้โห เขาเกิดเป็นเทียนพรรษา
ถ้าเกิดเป็นเทียนอย่างเดียวไม่มีตัวไม่มีขาไม่มีแขนเป็นเทียนอย่างเดียว
แล้ว
พอแล้ว
ไม่มีความรู้สึกด้วยแย่
และคิดดู
เอาฟังเพลงสนุกสนุกกันบ้างดีกว่านะครับช่วงนี้ใครลุกได้ลุกไหวลุกนะฮะก่อนที่จะลุกไม่ไหวนะครับ
ยานพาหนะลดลง
มีวัยรุ่นเปล่ามีวัยรุ่นกระโดดแล้ว